สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้
นี่ค่ะ
แฟด เราจะมา กินทุเรียน <laughs> จากที่เราเมาทุเรียนมาดาวเจอได้กินยังปีนี้
ชีวิต ยัง
ยัง
ครั้งแรกครั้งแรกของปี
แล้วกลิ่นแรงมากทุกคน วันนี้เราก็เลยต้อง
อีวาออ อีวาออสโพ first gang
เอวาก็ลองกินครั้งแรก
เอ๊ะดี first gang เอ๊ะ
แล้วทีนี้กลิ่นมันแรงมากทุกคนเราต้องมานั่งกินนะนอกบ้าน
นี่ลกตะมันจะสเมสก็ดิสเมก็เนี่ย โอ้ย
เอวาต้องปิดจมูกกินนะ
ดูนะแค่นี้โชว์เลยโกเสียฟอหุ่นสโตอุ่นฟอ
มันกลิ่นแรงมากทุกคน
มันเป็นเพราะมัน
ไม่ใช่กระแดะนะ เดี๋ยวเปิด
ขนาด
สิ
ในร้านนะเรายังเข้าไปเรายังแบบ
โอ้นี่มันต้องใส่อย่างนี้โอ้นี่แกะอย่างนี้
ขนาดเข้าไปในร้านนะได้กลิ่นทุเรียนแทบจะวิ่งออกมาเลยอ่ะ ก็กินได้นะแต่พอมัน
โอ้ยแกะก็ยังยากอีก
ก็ให้มันกลิ่นมันออกเนาะ เนี่ย ทั้งภูมันก็สวยอยู่นะ
เออ
แวะซุนด้วยวะ
ไอ้สองไอ้ให้มาเม็ดเล็ก
เออ
ๆแล้วก็ไอ้ให้น้องแชมป์เม็ดนึงไอ้2 เม็ดนี่ให้น้องแชมป์เม็ดนี้เนาะ2 เม็ดนี้ อันนั้นใหญ่ไหม
เออ
เอาเล็กๆนี่ให้ใครเรียอ่ะ
ดูโลกอ่ะ เอาสิเม
อันนี้ดูดิ3 คนดูซิว่าใครจะเป็นยังไง
พา
วันนี้เราประลองกัน3 คน
ลูกครึ่งกินทุเรียนเลยค่ะ เราอันนี้ก็ได้
เอาชิ้นใหญ่ไปเลย อ่ะ <laughs>
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาไม่เอาแล้วนะ
อันนี้อะไรอ๋อ
ไอ้สองชิ้นนี้จะให้น้องแชมป์ไม่เนี่ยไอ้อันเล็กๆเนี่ยแชมป์จะชิมแค่
อ๋อ
เอาอันนี้ก็ได้ อ่ะถือ
ตัว
เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ โอ้ยกินแรงมาก
เออ
พอได้กินแล้วมันผืดผอมเลยนะทุกคน มันยังไงไม่รู้อ่ะ อ่ะสโกล สโกล
แวสเมดิ
มาได้ มาได้นี่ กินทุเรียนเป็นนะทุกคนแต่ทำไมครั้งนี้มันถึงได้เป็นเนาะ
มีด้วยแฮะ อืมอืมค่ะ
เอาไม่ไหวแล้ว
อืม
ไม่ไหวแล้วสงสัยไม่รอดคนหนึ่งแล้ว
มูก็สกูลอุล
สละสิทธิ์ไปแล้วคนหนึ่ง
มีดูแกแค่สออฟ
Nej. Nej, lugta.
ลบจ้ะเนาะโอเค
เออ เหม็น
เหม็น
เข้าใจอยู่เนาะ
เหม็นเหม็นเหม็นจนปวดหัวเลยนะบางทีอ่ะ
ดูหน้าออสดูหน้าออลุกตัว
อืม
ที่อันเดอร์อมโกอติโลก
อืม
ชัวดีมอนดีคามาอับลังไอเดมุสกิตฮานงเรงชิดอับลังเซ
<laughs> ถึงการเรียกรถพยาบาลไหม
อี USA ที่น้องเดเรงก็ชิดอังเอไว้ดิชิดปราณเนปราณวองพอดีที่โลกเตอ
มันก็เข้าไปไม่ได้นะทุกคน มันอยู่ข้างหน้าไอวาด้วยแหละ
อืม
อันนี้เดี๋ยวนี้ปิดไว้ก่อน
วิโล
อันนั้น
นี่กิน
กินมันก็อร่อยเนาะกินแล้วมันอร่อยอยู่
ปีที่แล้วเราซื้อให้เดือนกินเราไม่กินนะเราซื้อให้เดือนปีนี้เดือนซื้อให้เรากิน
ทำบาป
ช็อตมินุตอีมะ YouTube สแกนได้ไหมช็อตมินุต
กินมัน กินมันโชยมาจากทางนู้นด้วย อีวาอยู่ตรงกลาง
บิสเกต
อีวาฉันเข้าใจ ดูนะเข้าใจเดี๋ยวพูดโตดู เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยปวดหัวมากเลย
มันจะแบบกินมันจะแรงกว่าอยู่เมืองไทยเยอะเลยนะ
เพราะว่ามันอัดแน่นนะใส่กล่องโฟมอะไรหรือเปล่า
อีโกดูหน้าแคดิโชว์แล้วโดกเตอร์เดน
มันถึงได้กลิ่นแรงจัง
ย่า
เมื่อวานยังไม่
hunเปียบิสวิมเมอร์อีโก
ได้เปิดกล่องเลยนะกลิ่นมันมาแล้วอ่ะ
อีเดhunโพ มุสกีอัพเทนฮุนเปียฟูล ไปติดไปแคดิโชว์เลย
อย่างนี้
ที่อีกสามแคนก็เลยอยู่
แดดก็เผา
อากาศมันเย็นอยู่นะวันเนี้ย
เก็บเม็ดมันปลูก
อยู่มาออนสกู
What? Eddie?
Testing
No.
เพื่อนบ้านยังไม่ต้องมาทักทายนะ <laughs> แค่คนในบ้านก็ <laughs> ไม่ใช่เขาใจร้ายนะมันเหม็นจริงๆต้องเข้าใจเขาเลยนะเมื่อวานนะเหม็นจนปวดหัว เลยต้องเอามาออกไปข้างนอก แล้วต้องมากินข้างนอก
แฟนบอกว่าฉันจะไม่เอาให้รถฉันนะฉันถ้าเธออยากกินฉันจะเอาไว้ฉันจะเอารถไปเข็นเอาคือเอากระบะข้างหลังไปเข็นเอา
เอาแมลงวัน
มันที่อีกูออเดียออติ ที่โลกเตอร์มาแล้วที่สมิกอดมันที่เดือด ออมันที่อีกูชิดนวิสปีสมาที่หวาม
ราคาไม่ต้องพูดถึงยิ่งกว่าน้ำตาไหล
ทองอีกมั้ย
น้ำตาจีไหล อันนี้น้องแชมป์ก็ชิมดูก่อนเฉยๆ ไม่รู้จะกินไหม ถ้ากินก็เรียกออกมากินข้างนอก กินข้างนอกเลย <laughs> ล้างไม้ล้างมือข้างนอก
น่าสงสารว่ะ
หนาวอยู่เด้อทุกคน แต่ก็เนาะ
เขาไม่กินได้มั้ง Må ikke speak ind i huset.
มันจะได้อันนี้เนาะ ถ้ามันอยู่ในบ้านกินมันจะอับ เอ้ยกินมันจะกลิ่นแดงเนาะ
โอ้ย โซนิ่ง
เออ เมื่อวานหาวอย่างเงี้ยเรา ที่เราเมาน่ะเรายืนดมเลยดมอ่ะมันไอ้นี่เลยอ่ะ มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันหาวตลอดอ่ะ ทรมานนะมันทรมานพาไอ้วามาทรมาน
อืม
ข่อยก็หนาวเลยใส่กางเกงขาสั้น เมื่อกี้ ผ่านตรงนี้ไม่ใช่สลบแล้วเหรอ
อืม Nogen, nej. Nogen, det kan bevise lut og lige hva'? Nogen, det kan ikke lukke, det kan ikke lide lugte det og bevise lut, og det kan godt.
ขับรถผ่านเมื่อกี้รีบขับรถไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
Nogen,
ฝรั่ง
det kan stå op og de må men ikke du, hvis du kører, du kun køber sit ej bil, du må ikke i les, i hvad kan man, i busser, du må købe og tage i de busser.
พี่สามีดินฟ้า
Men man kan godt i busser, kan godt i tog, men det er nogen, der kigger, hvad er det, hvad er det?
ใช่ตาลาดซื้อใส่กระเป๋ารถอะดาว
อืม
กระเป๋าไอ้ดินฟ้าคืบใช่ไหม เห็นชะเห็นเนี่ย ฟ้าชะโช อะไรเกือบตายนะอะไรนะ
ดินฟ้า ดินฟ้าคือชิดดูไหนแห่งชาติแม่โชดอตี the other kigger fordi det andre lugter hele tål ikke tål bare den der det lugter men far sin der stille fordi han lagt i taske ikke nogen der kan se men det kan lugte men det vil ikke hvor med lugte far fordi de tror ikke det er din far det er dansker ikke men hvis der vi der nogen thailænder de tror det er thailænder det har durian. Men hvad er det? Han kan spise så. Og han også snart vi viser lut, fordi han spiser ikke. Han kan ikke lugte den.
ไอ้สินทัส โก
Fordi men nu når vi kan spise.
กระเป๋าแม่ใส่ไปทำงานตั้ง2 อาทิตย์กระเป๋าก็เหม็น
Der han tasker ikke. Han ikke bruger i 2 uger, fordi det lugter i hele taske. Det lugter ikke væk.
รีบกินทุกคนรีบกิน
กินข้าวปูนี่แหละค่ะ
ครั้งนี้ครั้งเดียวจ้ะ ว่าอยากแล้ว ว่าอยากอีกแล้วเข็ดแล้ว
ไอ้จะกินไม่ได้อยากนะ
ซื้อมาแล้ว ใครสั่งมาได้เนี่ยถือใครได้กินทุเรียนช่วงนี้ถือว่าสุดยอด
ไอ
เพราะว่าคนถามหากันเยอะ
ช่วงนี้เป็นช่วงอวดกินทุเรียน เพราะว่าใครๆก็ลงในเฟซบุ๊กเนาะ
จริงๆ ไม่ที่เดนมาร์กใครๆก็มาถาม
เนาะ
ใครๆก็มาถามว่าซื้อที่ไหน ก็ไม่รู้ซื้อที่ไหน ถ้าได้กินวันอืม
เขาสั่งมา ดูดิสเม
อืมฮ่าฮ่าฮ่ารีบกินรีบกิน อืม
ดูนะสเกโซอาลีนะ Hun må i så i så fase.
วันนี้ใส่
Måske hun får så udenfor.
นอนโซฟา เอา
Sofaen.
มาอีกแล้ว
Stue.
มาอีกแล้ว <laughs> มา
เฮ้ยติดใจกินเปล่า
เออ มาอีกแล้ว
เอาแล้ว
ขับรถผ่านจัง
สองรอบสามรอบที่สามแล้วว่าเป็นลมแน่
อืม พอแล้วพอแล้ว
อีกเมียรุด ขอบคุณ จริงๆรสชาติมันก็
อันนี้ก็เก็บไว้ข้างนอกอีก ให้น้องแชมป์มากินข้างนอกอ่ะ
ว่าจะประมาณเด้
ให้น้องแชมป์มากินข้างนอก
ไปได้สเมดูสเมก็เปลี่ยนสปอ at det smager godt durian.
โอ้เม็ดเยอะมากเลย
Fortæl sandhed. Smager godt, men den
อาการน่าเป็นห่วง
lugter ikke så godt. Hey, ja.
<laughs> อาการน่าเป็นห่วงแล้ว
Ja, smager godt, du også.
อืม
Du må godt spise i
กี่นาทีอ่ะ
hjem til dig og แชมป์
11 นาทีแล้ว
<laughs> Du må godt smage.
แชมป์ อืม
Men stå udenfor, du kommer ud og spise. <laughs>
เช็ดมือที่ไหนเนี่ย ไปล้างในข้างในบ้านนะ11 12 นาทีแล้ว
เนาะ
จ้ะ
แต่จริงๆมันก็ แค่นั้นแหละ ผู้ใหญ่ไปโลอีกแล้ว
โอ้นี่บีน โอ้โห ถ้าเกิดกินแดดร้อนๆเนี่ยถ้าทางเราจะเมาแดดหรือเปล่าเรามาเมาแดดด้วยไหมแดดไม่ร้อนนะ
เราว่าเรานอนตรงนี้แหละ อันหนึ่ง
นอนอะไร
แล้วไอ้ ไม่ เมาทุเรียนแล้วเมาแดดก็คงจะสลบอยู่ตรงนี้ คงไม่ต้อง เข้าบ้านแล้วเอาผ้าห่มมาเลยมันวิสดูนะหุ่นบีวิสลูดเอง
นะ
ปฏิซูนปลาเนาะสาวบีวิสลูดเอาโลกเตอร์เตียนเฮียอด
สงสัยได้นอนนี่ที่นี่
สัตุคำแบบตู อพูลอแบดีเมียอเช็ด ปฏิหุ่นแค่นี้วิ
เช็ดกับหญ้าก่อน
เตหุ่นอีนี่
เช็ดกับหญ้าอยู่นี่แหละ
สาวหุ่นสมุก็โซเฮียอย่างนี้เลยนะ อีกน้องแคนเปนี่
กางเต็นท์นอนที่นี่แหละวันนี้
คุณบีบีสลูส อย่าเอาลงเต้านี้มา
ยายเอารถตัวอ่อน
เออ
พวกเราก็เหม็นเหมือนกันเธอไม่ใช่ว่าเธอคนเดียวนี่จะตายนี่เนี่ย
อย่า ขนาดกลัว
<laughs> ยิ่งกับโควิดเนี่ยกลัวทุเรียนนี่แหละอ่ะให้พ่อเอาดิเอาดิ กล้าเข้าใกล้พวกเราไหมตัวอันตรายนะเนี่ยตอนเนี้ยตัวอันตรายเลย3คนเนี่ยกล้าเข้าใกล้ไหมอ่ะ ว่า
ไม่มีใครไม่มีใคร
ไม่มีใครกล้า
จะมาฟอแต่เพลเซอร์อีกหนึ่งไลน์เพลเซอร์คุณเล่นไว้
อ๋อนึกว่าลืมไปว่าใส่จริงอ้าวมา
เฮ้ย มา
แล้วก็แค่นี้เนาะ
เออ
เราแต่เรานั่งตากแดดกันเฉยๆ
เอา
เราดูอาการเราแล้วกัน
โมเอ็กบีบี นี่พอสวัสดีแล้วลาก่อนวิเซียฟาเวลสวี ไม่ได้เช้า
<laughs> นอนตรงนี้เลยพูดแล้ว ลาก่อนนะทุกคนนอน <laughs> อาบแดดกันตรงนี้เลย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ เราสองคนก็ได้มากินทุเรียนแล้วก็ ปวดหัวตามเคยอาจจะไม่รู้ว่า
คงจะ
จะได้วิ่งเข้าห้องน้ำกันหรือเปล่า มันแรงมากไม่ใช่เรากินไม่เป็นกันนะเรากินเป็น แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรา เหมือนกินปีละครั้งเนาะปีที่แล้วเราไม่ได้กินปีที่แล้วเราได้กินไหม
อืม อืม อืม
มันไม่ได้กินอ่ะ
ไม่ปีที่แล้วเออปีที่แล้วไม่ได้กินเรากลับบ้านแล้ว
ไม่ได้กินเหมือน2 ปี 3 ปีนี่แหละเราไม่ได้กิน
ขนาด เรากลับบ้านเราไปสวนทุเรียนแท้ๆเรายังไม่ได้ คือความตั้งใจของคนที่จะไปสวนทุเรียนใช่ไหมก็แกะให้ขนาดนั้นมาเป็น ก็กินไม่ได้นะเดือน
อยู่เมืองไทยเราก็ไม่ได้กินเยอะเราไม่ได้เป็นว่าชอบทุเรียนมากอยู่เมืองไทยเราก็ไม่ได้กินเยอะมากเหมือนกันทีนี้พออยู่เนี่ยมันจะกินแต่อาหารที่ไม่ อาหารที่ไม่ค่อยฉุนนะ มันก็คือผลไม้ที่ฉุนเนี่ยเนาะ
Vi รู้แต่ดินฟ้าเขือจะเห็นแต่สติง
เรากินแต่พวกองุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบปวดหัวจริงๆไม่ได้กระแดะเด้อทุกคน
อย่าหักเขือสับเต็ม สติงเนี่ย
แต่เราด้วยความที่เราซื้อมาแล้วเราก็ต้องมาทรมานกินกันอยู่ข้างนอกนี้แหละ หนาวก็หนาวด้วยเนี่ยเห็นแล้วแดดเงี้ยหนาว แล้วที่สำคัญ มัน
Er du fryser?
แล้วที่สำคัญ
Vi viser luft
มันปวดหัวแล้ว ป้าทุกคนเตรียมตัวไปนอน <laughs> อาการไม่เป็นนะอาการน่าเป็นห่วงแล้ว3คนนี้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เอาอีว่าพูดหน่อย กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาทัวร์แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนอีวา
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า